สวัสดีครับช่องบ้านไอตะวันนะครับวันนี้ พาหลานสาวมาแต่จังหวัดแพร่นะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ เพราะว่าปิดเทอม กสิมาทุกปีนะครับ เดี๋ยว เพราะว่าบางปีก็มาช่วงตุลานะครับแต่ว่าปีนี้ ไปมันเป็นช่วงติดโควิดนะครับ ก็เลยเลื่อนมาครับ มาเดือนพฤศจิกาเนาะครับก็เลทมาเดือนหนึ่งนะครับเนาะ พ่อแม่ก็สิพามาเที่ยวบ้าน ลุงทุกปีเลยนะครับเนาะ คือน้องโยเกิร์ตเดี๋ยวพาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับน้องโยเกิร์ตสวัสดีค่ะนี่ครับนี่คือน้องโยเกิร์ตนะครับ
สวัสดีค่ะ
โย
มันออกทีค่ะว่าสั่น
เกิร์ตอายุกี่ปีแล้ว
5 ขวบค่ะ
5 ขวบแล้ว นี่ครับ หลานสาวนะครับ ลูกสาวของ
ว้ายมันหัว
น้องสาวไอ้
เดี๋ยวไปจับไก่กันเลยดีกว่า
แฟนผมนะครับอ่ะ
เดี๋ยวไปจับไก่กันเลยดีกว่า
อ๋อจะไปจับไก่อะไรนะให้มาดูให้มาแนะนำวัวให้ FC ลุงฤทธิ์ ไอ้ดูหน่อย
สายเข้าเท้าสายเข้าเท้าทุกคน
อะไรอีกแล้วนะ
สายเข้าเท้าโอ้ยวัวเหม็น
ทราย โอ้ยอย่ามันขี้ดื้อดินะครับ เอาก็ลุงฤทธิ์บอกเมื่อกี้ชื่ออะไรนะนี่แหละน้องอังเปา
ขาวคือน้องอังเปานะ
น้องอังเปาอย่างน่ารักเลยน้องอังเปา กลัวใครเนี่ยกลัวน้องดำเหรอ พูดดังๆ
นี่เหรอดำ นี่เหรอ นี่นะคะคือน้องดำมันจะดื้อหน่อยไม่
เออ
ครอบครัวเด็กมากเลย
เลย
อันนี้เหรอ
มันไม่ชอบเด็ก
อันนี้คืออะไร
น้องเขากำ
อันนี้เขากับขาดำๆที่ กับ อังเปากินข้าวอยู่เลย
เออ
นี่
นี่อะไร น้องแชมเปญ
อันนี้เราทำเป็นนะคะ
ตัวนี้น้องแซมมี่
อันนี้ทำนี่นะคะ
อย่าไปใกล้มาก เดี๋ยวมันเวลามันบางทีมันอาจจะไม่ชอบเด็ก
ลุงนี้หนูกลัวแล้ว
โอ้มันอยู่ในคอกมันไม่ทำอะไรหรอกนะครับกะสิย่านแน่เพราะว่าเป็น น้องโออะไรนะ
โอเลี้ยงอันนี้น้องโอเลี้ยงนะคะ คือลุงกลัว
<laughs> น้องโอเลี้ยงมันกลัวโยเกิร์ต
ไปต่อเลยค่ะ
นะครับพาเพิ่น
มันหนาวหนูกลัวโดนไปแล้ว
มาเล่น ยามแรงๆเสมอนะครับเพิ่นสิมักมาเบิ่งงัว
ว้าว ลุงนี้หนูกลัว
มาไล่จับไก่
อันนี้ล่ะ
นี่น้องแดงวาเลนไทน์
อันนี้น้องแดงวาเลนไทน์นะครับ สมบูรณ์มากเลย
สมบูรณ์มากเลย หุ่นเหมือนโยเกิร์ตไหม
เฮ้ย ลุงเล็กไม่ใช่บ้านนะ
นี่น้องอะไรนะเนี่ย บอกสิ น้องโนอึน
อันนี้น้องเราอื่นนะคะต้นตาเห็นตากัน
โอ้โห
ตอนนี้จะมาจับไก่ให้ดูนะคะ
ไห
เราไปเริ่มจับไก่กันเลยดีกว่าค่ะ
นไปจับไก่ นี่น้องเข้าใหม่บอกหน่อยนี่น้องเข้าใหม่พูดดังๆด้วย
เข้าใหม่ อันนี้นะเข้าใหม่นะคะ
โอ้ ไหนไปไล่ไป
พี่กลัว มาเดี๋ยวเราไปจับไก่กันเลยดีกว่า
ไปจับไก่
นะคะ
ไก่มันเข้ารกหมดแล้วมั้งนะเห็นไหมนะ
เนี่ยตรงนี้อยากจับสีเหลืองอ่ะ
เออ
มันไปจับหน่อยดิ มาเดี๋ยวถึงกล้อง
เดี๋ยวลุงฤทธิ์ไปดู
จับนะจับให้หน่อยนะ
นะครับเพิ่นได้ลูกไก่มาแล้วครับเพิ่นจะได้ลูกไก่โอ้
น่ารักมากน่ารักมากสีเหลืองด้วยนะคะ
น่ารักไหม ว้า
น้องจะจิกกล้องอ่ะ น้องจะจิกกล้องนะคะ
เอามาเขามาไก่เนาะ
ดูขานะ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ลุงฤทธิ์ดูยังไม่ออก <laughs> ดูยังไม่เป็น มันตัวเล็กอยู่ดู
อันนี้รู้ไหมทำไมหนังมันลอก
ทำไม
โดนกระจกบาดมา
ใช่เหรอ โยเกิร์ตไปแกะมันหรือเปล่า
<laughs> ว้าน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
แล้วก็บอกยังเป็นนะครับ
ขามันน่ารักอ่ะทุกคน ขาน่ารักมากเดี๋ยวเรามาโซนอื่นกันเลยมา อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องอังเปากันเลยค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับอังเปากันเลย
เอาลูกไก่ไปไหนล่ะเอาลูกไก่ไปไหน
อังเปา น้องไก่มาอยู่นี่ <laughs>
เอาไปให้น้องโนอึนดูสิ
น้องเอิญไหนน้องเอิญเนี่ย เอิญถูกไหมคะ เดี๋ยวเนี่ยน้อง เอิญเดี๋ยวนะระวังไม้นะน้องฤทธิ์ น้องเอิญครับน้องเอิญน้องเอิญน้องเอิญจะกินอะไรก็ได้นะ
หยอกน้องหยอกงัวหน่อยครับ
แล้วน้องมันน่าจะจิกมากเลย
เล็บมันน่ะแล้ว โอ้ยเอาไก่ไปใส่แก้มให้ยังบัดนี้
เอาไก่ น้องนะคะทุกคน ทุกคนน่ารักมากโอ้โอ้โอ้
ไปเต้นงองแงกง่วมันก็อย่างกันเนาะ
แต่น้องงอกเงกอย่าง
ถ่ายคลิปกันอยู่ นี่แม่เพิ่นนะครับ
แม่หนูมาแล้ว
<laughs> แม่น้องโยเกิร์ตนะครับเนี่ยแล้วก็พ่อน้องโยเกิร์ตนะครับ มาเที่ยวมาจากจังหวัดแพร่ น้องโยเกิร์ตอีน้องเป็นก้นเหนือนะครับ
ฝากถือหน่อยได้ไหม
น้องโนอึนยังกลัวน้องโยเกิร์ตอยู่เนี่ย
อันนี้นะคะก็จะเป็นรถ
อ้าว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับเดี๋ยวให้น้องโยเกิร์ต bye bye นะครับน้องเกิร์ตโยเกิร์ต bye bye
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วยเอา
สวัสดีค่ะโอ้ใครค่ะทุกคน
สวัสดีครับ